เอาละครับกลับมาชมคู่เอกกันต่อนะครับ นิพนธ์วัสดุสามสาขาน้ำพองหนองไผ่บ้านทุมจังหวัดขอนแก่นนะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การเกษตรครบวงจรนะครับทั้งสดและผ่อนโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า สาม เบอร์เดียวทุกสาขาบริหารงานโดยคุณคัคเนศคงเจริญสุขหรือเฮียหนึ่งนะครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดลี่เชิญครับคุณแจ๊ด
อ่ะตามต่อครับเดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้ครับ เสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนผลงานของคุณวิชาญจันทราวิสูตรนะครับหรือว่าคุณแม็กจันดีครับ โปรโมเตอร์ในสังกัดของทีมงานของกลุ่มพลังใหม่ครับทางด้านมุมแดงก็คือขาวผ่องศักดิ์พินโยหรือว่าเล็กนครศรีครับ ดาวโรจน์วัย ยี่สิบ ปีจากอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดแพ้คะแนนบูคองพักยก สองสี่ ครับ มีคุณเล็กนครศรีแล้วก็คุณสมพรนะครับ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคุณวุฒิชิปปิ้งให้การสนับสนุนครับ มีคุณอภิชัยโมราจรครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ ส่วนทางด้านของก้ารบชอวิเชียรชัยหรือว่าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนี่คืออดีตดาวดังอีกหนึ่งคนครับวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ล่าสุดพ่ายคะแนนให้กับทางด้านของเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ มีเสียแขกครับสมชายเทพรุ่งเรืองเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแม่ยันด้วยลูกทีมครับ ล้มทั้งยืนครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแว่นโคราชขึ้นไปบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของกล้ารบ มีอดีตนักชกชื่อดังครับเด็ดดวงปอพงสว่างครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ให้กับทางด้านของกล้ารบครับอาจารย์
ครับเด็ดดวงปอพงสว่างสมัยก่อนนี่ก็โอ้โหชกชกประจำศึก วันทรงชัยลุมพินีนี่เขาถือว่าเป็นยอดมวยครับ ชกแต่ละทีโอ้โหแฟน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 ติดตามจมหูเลยทีเดียวประเภทไม่มีเกียร์ถอยหลังเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะมาดูคู่นี้ดีกว่าบนเวที ตามธรรมดาขาวผ่องนี่จะได้ขึ้นล้างตากับวูคองพักยกยี่สิบสี่นะครับแต่ว่าวูคองน่าจะ เกิดป่วยขึ้นมานะครับแล้วก็เอาจับก้าลบขึ้นมาเสียบแต่ว่าก็มีการฟิตซ้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อน้ำหนักให้นิดนึงหนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ พูดคุยกันแล้วครับเมื่อกี้นี้กล้ารบบอกว่าวันนี้ก็ทำน้ำหนักมาสบายๆ แต่ที่ไม่สบายก็คือ สูงต่ำดำขาวเตี้ยกว่าเยอะเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด แหม ก็อย่างนี้ครับโน้มโน้มกิ่งฟ้าลงมาหน่อยพยายาม ตามสูตรมวยไทยก็บอกว่าก็ต้องเตะขาโหลดลงมาให้เท่ากันแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะเข้าถึงหรือเปล่านั่นแหละครับเจอเข้าไปมอนยาหลักหงายท้องไปสองสามเที่ยวแล้ว นะก็ต้องถือว่างานนะครับรูปร่าง เตี้ยกว่าสั้นกว่า ขออย่างเดียวหัวใจอุ้ยเข่าก็ไปนะครับ ขาวผ่อง
นะครับต้องระวังศอกซ้ายนะครับ
ครับ
สัญญาณเตือนมาแล้วครับทางด้านของกล้ารบ รูปร่างโครงสร้างอาจจะแตกต่างนะครับ ได้คนละอย่างดีคนละแบบ วุฒิชิปปิ้งครับรุ่นอยู่หน้าจอทีวีครับผู้ให้การสนับสนุนทางด้านของขาวผ่องเล็กนครศรีหรือว่าศักดิ์วินโยวิ่งเข้าซ้ายเสียบเข้าไปครับ หมดยกที่หนึ่งครับจบแน่ด้วยลูกถีบหน้าบาทาลูกพักครับ
ความเรียบร้อยตลอดเวลาครับ คุณเป๊กกี้
ขอบคุณครับอาจารย์กลับมาพบกันอีกครั้งกับกิจกรรมมอบโชคใหญ่จากบริษัท ไอ ซี พี International จำกัดนะครับปุ๋ยท็อปวันภายใต้แคมเปญศึกท็อปวันมอบโชคปีห้ากติกาง่ายๆเช่นเคยเพียงซื้อปุ๋ย ไอ ซี พี ครบทุกๆสิบห้าตันทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจะได้รับคูปองชิงโชคทองคำจำนวนหนึ่งใบยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากและร้านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบห้าสตางค์เรามาลุ้นกันที่นี่ที่เดียวทุกเสาร์เว้นเสาร์ครั้งละหนึ่งรางวัลตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบสามธันวาคมเป็นต้นไปครับ
อ่ะก่อนชมยกต่อไปนะครับ โกเดพรัญชัยแล้วก็วิทยาเพชรสี่หมื่นครับขอเรียนเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ครับร่วมงานอุปสมบท พลอยวิทยานะครับรองแชมป์มวยรอบอีซูซุครับในวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่สิบแปดมิถุนายนครับที่วัด สองพี่น้องอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ทำขวัญนาคแล้วก็มีงาน เลี้ยงนะครับวันนี้ทำขวัญนาคนะครับวันนี้ทำขวัญนาคพรุ่งนี้จะเข้าวัดอุปสมบทนะครับในวันพรุ่งนี้ครับพลอยวิทยารองแชมป์มวยรอบอีซูซุครับ
ครับ อ่ะไปบนเวทีเริ่มแรงเลยทีเดียวครับกล้ารบฝ่ายน้ำเงินเมื่อกี้นี้แม่โดนบาทาลูกพักเข้าไปมันหยามมันหมิ่นกันตอนนี้ไม่เอาแล้วอุ้ยแต่มาดูเหลือเกินครับขาวผ่องศักดิ์พิญโย สดกว่าครับอายุยี่สิบปีครับน้ำเงินก็ยี่สิบสี่ น้ำเงินนั้นเก๋าอ่ะเอาหน้าไปเรื่อยๆค่อยๆมาเตี้ยกว่าสั้นกว่าก็ต้องใจเย็นหน่อย ปล่อยมาทำได้ทำไปเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตาฉันบ้าง ปิดปิดบังบังเอาไว้ก่อนโอ้ยศอกนี่นี่นี่แตกไหมนายอ่ะมาเอาซ้ำไปอีกทีหนึ่งแข้งโอ้โห ปูดมาทันทีคุณประสิทธิ์
แตกแล้วครับทางด้านของขาวผ่องแตกนะครับอ้าวแข้งขวาแม่พลาดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับหวาดเสียวเลยครับอ่ะ
โอ้
ดูต่อครับทางด้านของกล้ารบนี่ต้องบอกว่า ยั่วแล้วนะครับยั่วแล้วครับ
ใช่ใช่
ว่าเมื่อกี้จะพยายามจะบอกทางด้านของขาวผ่อง เนี่ยครับว่าแตกแล้วนะครับแตกแล้วครับอ้าว
โอ้โห โหนกแก้มโหนกแก้มเลือดเลือดยังไม่กระฉูดครับแค่ซิบซิบปริปริออกมา นี่นะครับ เก๋าเก๋ากว่าครับในขณะที่อุ้ย ขาวผ่องนั้นสดบุกผีผามเดินเบียดเข้าไปโอ้
อ่
เลือด ไหลแล้วนะคุณสถิต
เลือดแล้วอาจารย์อาบเลือดแล้วส่วนสูงนี่ต่างกันยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เออ ใช่
หนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ว่าตอนนี้หวาดเสียวแล้วครับอาจารย์
ฮะ ก็อย่างว่าแหละครับชกให้มันสนุกชกไปยิ้มไปรู้ตัวว่าสั้นกว่าแต่ว่าชิงทำก่อนครับ ตอนนี้ขาวพองพยายามเบียดแล้วเบียดโอ้ยแข้งเข้ามาเอานะ อ่ายิ้มได้ยิ้มเดี๋ยวขอขอน้องบ้างก็แล้วกันอย่าเออเออ
อ่า ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนมวยที่อยู่ในสนามครางอือกันทั้งสนามนะครับ เอาละครับอย่าไปล้อเล่นนะครับหน้าอย่าเชิดเลยครับ กาดอย่าตกครับ เอาละครับวงแน่รัดล่างรวบครับมารัดไว้นานๆครับรอกรรมการมาแยกครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดธนาชัยจำนงครับอ่ายังไม่แยก
ครับ
ยังเปิดโอกาสให้ตีอยู่ครับ ขาวผ่องไฟที่ผ่านมามีประสบการณ์บทเรียนจากการเจอกับทางด้านวูคองครับยกสุดท้ายไปถอยอาจารย์
ครับ อ่าก็นึกว่านึกว่าพอแล้วไง <laughs> ชอบพอแล้วโอ้ยศอกอีกทีหนึ่ง นี่คืออาวุธมวยไทยที่อันตรายที่สุดแล้วครับ เรื่องของศอกครับ อ่า หมดยกครับพักก่อนสักครู่หนึ่ง
อ่ะดูนะครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับผลงานในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับจะสับศอกเขาแหละครับทางด้านของขาวพองแต่ว่าเจอตากล้ารบบวกครับ บวกด้วยศอกซ้ายทีเดียวครับ เลือดนี่ติดคมศอกมาเลยครับนั่นแหละครับแผลแตกกล้องพยายามจะซูมไม่เห็นครับอ่ะในช่วงระหว่างพักยกเชิญครับคุณเบกกี้
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้ดุเดือดชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ห้าพัน บาทนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี สวีโอ สินค้าแบรนด์ไต้หวันหาซื้อได้ตามร้านค้าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศหลอดไฟ แอล อี ดี สวีโอ สว่างทนสว่างนานคุ้มค่าคุ้มราคาเชิญครับอาจารย์องอาจครับ
ก่อนชมยกต่อไปนะครับเซียนเอกปัตตานีครับขอเรียนเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับร่วมงานอุปสมบทลูกชายนะครับโอสเซอร์ครับกิตติพัฒน์ทิพย์มนเทียนนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับที่วัดกุณทีนะครับที่วัดกุณทีเขตห้วยขวางครับวัดห้วยขวางนั่นแหละครับ จะทำพิธีทำขวัญนาคในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนครับที่สนามกีฬาห้วยขวางนะครับอ่ะบนเวทีตามต่อครับ
อ่ะมาฝ่ายแดงขาวผ่องศักดิ์พินโยนักชกจากสีชนนครศรีธรรมราชน้ำเงินกล้ารบพีเคแสนมวยไทยยิมจากสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับเมืองน้ำดำ อ้าวแม่เอาลีลาลูกเก๋าครับของกล้ารบ ไม่ไม่แน่จริงปุ๋ยไม่ขึ้นเข้ามาดูอาศัยความความสดนะครับเบียดเบียดอย่างเดียว ตี กบประกบตีตีไม่ตีทีหนึ่งอ่าตี
อ่า
กรรมการธนชัย
เครื่องหมายการค้ามาแล้วครับ มาต้องเบียดนะครับ เบียดอย่างเดียวครับอย่างที่อาจารย์เรียนไปครับถ้าไม่เบียดนี่ก็เสียวเลยครับเพราะว่าแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายกล้ารบไม่ธรรมดาครับแข้งซ้ายหวดปั้งเข้าไปมา เรียกว่าวงในไม่อยากแลกด้วยเนี่ยครับหมัดซ้ายแม่ แล้วการตั้งการแบบนี้ต้องบอกว่าหวาดเสียวเหลือเกินอาจารย์
ใช่ใช่ อ่าแกเข้าแกเข้ามวยนี่เปิดหน้าเปิดตาโล่งเลยนะมาแต่ว่าอาศัยจังหวะนะครับไม่เป็นไรที่ใครที่มัน ใครจะโดน อยู่ที่ว่าอ่าขาวผ่องรอจังหวะได้ไหมตอนนี้ก็เจอเข่าเข้าไปหลายดอกแล้วครับ มี มี มีท้อหรือเปล่าโอ้ยแข้งซ้ายแต่ว่าขาวผ่องแกดุเหลือเกินคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับถึงตัวได้แล้วซ้ายแขนขวาขวางหน้าไว้ครับ โอ้โหต้องบอกว่ามาแบบดุๆเลยครับ ขาวพองหัวใจเกินร้อยนะครับกล้าแลกอยู่แล้วครับรายนี้แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะสวนต้องระวังให้ดีศอกซ้ายมาอีกแล้วอาจารย์ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ กล้ากล้าเข้าเข้าต้องป้องกันตัวด้วยนะการดหมวกกันน็อกอย่าหลุดเออใส่หมวกกันน็อกไว้ เกาะตีเกาะติดแล้วคิดตังค์นี่ทีเนี้ยเตรียมแล้วโดน อ่าเบียดให้นิ่มครับกล้ารบ กล้ารบเริ่มหายใจ ยาวๆแล้วครับ โอ้ยศอกอีกทีสองที มาเสียวไส้คุณประสิทธิ์
โอ้โหเนี่ยครับ หัวใจจะวายนะครับมาโดนศอกซ้ายแล้วแกว่งครับขาวพองอ้าว โอ้โหนั่นแหละครับจังหวะแกเดินเข้าไปครับ
อ่า
จังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ยครับ
อ่า
อ่าหน้าเชิดเลยครับอ่าขยับเข้าไปถึงตัว เอาละครับเบียดติดถึงตัวครับอย่าให้มีช่องไฟนะครับ
ครับ
อย่าให้มีช่องไฟครับโอ้โห อ่าค่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆนะครับต้องหลากหลายนะครับต้องหลากหลายครับ
ความมั่นใจครับทางด้านขาวพองแกมั่นใจนะครับเพียงแต่ว่าตอนเข้าประชิดตัวแล้วเปิดหน้าไปนิดนึง หมัดขวาไม่มีการเลยอ้าวพักก่อนหมดยกที่สามครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
อ่ะ กลับสู่สนามนะครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ นี่เป็นช็อตสวยๆครับทีมงานช่องสามตัดมาให้แม่หลุดไปนิดเดียวครับ ถ้าดึงไม่พ้นนี่ โอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านของขาวพองน่าสนใจครับแข้งซ้ายเนี่ยครับ พยายามจะเตะตั้งขวางคาแล้วครับเสริมศอกครับทางด้านกล้ารบ โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวตามต่อนะครับเชิญครับคุณเบกกี้
เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับบรรเทาด้วยแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บหรือยาน้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับกิมเจ้าซูซันเจลหนันเป็นยาแผนโบราณ บำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศคุณสายชนชัยพัฒน์สกุลสอบถาม ข้อมูล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม ส สี่หลังคาจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตตรงตามสเปคเทคโนโลยีจากออสเตรเลียนะครับพร้อมด้วยยาเก๊กคูตาหุ่นทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศติดต่อ ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง ครับ
อ่ะก่อนจะไปต่อไปนะครับมวยไทยพันธมิตร ในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับขออภัยครับ อ่าในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับก็คือเดือนหน้าครับ ท่านผู้ชมจะได้ดูรักครูหลวงกับไม้แหนมครับแล้วก็ยอดแอดระดับหัวแถววงการมวยเมืองไทยคับคั่งนะครับนั่นคือมวยไทยพันธมิตร ลงตัวแน่นอนแล้วครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือเดือนหน้านะครับ
ครับ ครับก็ติดตามกันได้แต่ว่าบนเวทีต้องลุ้นกันครับฝ่ายแดงขาวผ่องน้ำเงินกล้ารบ เอาละครับตอนนี้เปลี่ยนเกมแล้วทางด้านกล้ารบเดินเบียดบ้างไม่รอให้ขาวผ่องเดินใส่นะครับตีกันเข่ากันเข่าอยู่ไหม อ่าต้องอย่างนี้ต้องรัดเอวครับโอ้โห มันรัดไม่ได้กรรมการธนาชัยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแหมนักมวยยังออกอาวุธอยู่กรรมการก็ยังไม่แยกหรอกครับ ดูเริ่มจะแผ่วๆโหยโหยไปแล้วทางด้านกล้ารบ นะเป่าปากพูดพูดนะคุณไปติด
อืมนั่นแหละครับ ต่างคนต่างมีทีเด็ด ต่างคนต่างมีวินาทีทองครับเอาแล้วเดี๋ยวดูเกมรับของขาวพองนะครับหันมาต่อยเกมรับแล้วนะครับแข้งขวายาวๆเอาละครับในขณะที่ทางด้านกล้ารบอัดฉีดก็มาครับบนเวทีอาวุธต้องมีอาจารย์
โอ้ย ใช่ เข้าเข้าไปก็แหมเหมือนเดินเข้าไปรับแข้งตลอดไม่เข้าก็ไม่ได้ตอนนี้ขาวพองเปลี่ยนเกมครับมาเป็นฝ่าย ตั้งรับแล้วออกอาวุธโต้ กล้ารบมันก็กล้ารบก็ยังเดินไม่จริงครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งขวาอ้าวคืนได้ทีนึงเออมาตั้งก็กล้า กล้ารบกล้าออกอาวุธ มาพอเข้าในแล้วก็ยังว่าแหละครับ
อืมกรรมการธนาชัยแยกออกมาครับ อ่าตั้งการเดินเข้าไปใหม่ครับทางด้านของกล้ารบ พีเคแสนชัยครับ อ่า แต่ว่าขาวพองนะครับไม่เดินครับหันมาต่อยเกมรับศอกขวา อ่าพยายามจะหายใจลึกๆแล้วนะครับทางด้านของกล้ารบ นักชกในสังกัดของค่ายมวยพีเคครับค่ายใหญ่แบบดีเยอะดังอยู่แล้วครับ อ่า นั่นแหละครับมั่นใจได้แต่ว่าอย่าชะล่าใจอย่าประมาทนะครับการอย่าตกเลยครับทางด้านของขาวพองครับ
อ่า
อ่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนมาเมื่อไหร่ครับ
โยว่า กล้ารบก็แค่เดินคูๆครับ ยังไม่ไม่ผีผลามออกอาวุธ จังหวะก็ไม่เปิดมามาตอนนี้ฮะกะขาวผ่องดูจะป้องกันตัวได้ดีขึ้นครับ ไม่เสี่ยงไม่แลก โอ้ยแข้งขวาเต็มเต็ม อ่ะจะมีลูกฮึดไหมนี่เพียงแค่ยกสี่เท่านั้นนะครับ
อ่านั่นแหละครับเลือกแล้วครับทางด้านของขาวพองเลือกแล้วครับ แยบแล้วก็ทีมครับ อ่าแล้วครับหมดยกที่สี่ชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาตามความมันกันต่อครับ อ่ะดูกันอีกครั้งครับ ภาพช้าๆมุมสวยๆช็อตชัดๆนะครับศอกซ้ายกล้ารบครับ พยายามจะเปิดแผลแตกให้ได้แต่ว่าอุ้ยโดนแข้งขวาก้านคอครับช็อตนี้ครับ นั่นแหละครับนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาครับอ่ะช่วงนี้นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเชิญคุณเบกกี้ครับ
ยาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกสูดลมได้มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิพัทใส่ใจตับกับลิพัทโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ สอง สี่ หก สี่ เมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก อร่อยทุกคำมันทุกเม็ดลุ้นเชียร์กีฬาครั้งใดคิดถึงเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วประเทศครับเชิญ
ก่อนชมยกต่อไปนะครับ มวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับไปดูพยัคฆ์ชนกับทางด้านของเดชอนันต์ครับแล้วก็เพชรเสรีจะขยี้กับเจ้าพญาครับ ตามด้วยเพชรตวนเป๋นะครับเพชรตวนเป๋แลกเดือดกับเพชรโทครับแล้วก็คู่ไฮไลท์เลยครับแม็กนัมใส่กับสำออยน้อยครับนี่คือคู่มวยของมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองครับอ่ะยกที่สี่อ่ะยกสุดท้ายครับอาจารย์
ครับยกสุดท้ายครับขาวผ่อง ศักดิ์ปิญโยนักมวยจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายแดงนะครับตอนนี้ก็ ป้องกันตัวแต่ว่าออกอาวุธโต้ตลอดนะครับในขณะที่กล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักมวยจากสหัสขันธ์ กาฬสินธุ์ครับอายุยี่สิบสี่ปีก็ต้องเดินเข้าหานะครับเดินเข้าไปก็โดนอยู่ดีแล้วครับ ฝ่ายแดงอายุยี่สิบปีกำลังสดครับไม่กลัวด้วย ยกต้นๆนี่แม่กล้าบวกกล้าแลกแต่ตอนนี้ ก็พยายามคุมสถานการณ์ครับ ไม่เสี่ยงแล้ว
นั่นแหละครับแต่ว่าเวลากล้ารบออกหมัดออกศอกนี่ต้องบอกว่าหวาดเสียวเหลือเกินอาจารย์เพราะว่าทางด้านของขาวผ่องแกป้องกันตัวไม่เก่งนะครับ
เออ
อ่า
เปิดหน้าเปิดตา
ดูเกมรับนะครับดูเกมรับของขาวผ่องครับพยายามจะ footwork นะครับขาวผ่องก็ต้องการแสดงสปิริตนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ อ่าอาชีพเดียวกันครับวันหน้าวันหลังยังมีครับ อ่า ในขณะที่กล้ารบก็ต้องบอกว่าเร่งเต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับพยายามจะตั้งการ์ดเข้าไปใหม่ครับ ในช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายนะครับมาหมัดขวานำไปก่อนครับ เนี่ยครับกระแทกหมัดขวาแต่ว่าซ้ายเนี่ยต้องระวังให้ดีครับ เพราะว่าซ้ายหนักซ้ายแรงจริงๆนะครับทางด้านของกล้ารบครับอาจารย์
ประเด็นอยู่ที่ว่ายังต่อยไม่โดนเลยครับห้ายกที่ผ่านมาเพียงแต่ออกศอกได้ดีเท่านั้นเอง เข้าไม่ถึงตัวครับ เขาพองแกยาวเหลือเกินโอ้โหอ่ะปีกลองเชิดมาถึงช่วงสุดท้าย ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ก็คงไม่คิดเข่นฆ่ากันให้อาสันบนเวทีละวันนี้ วันนี้ไม่พร้อมหรือว่าความพร้อมน้อยไปก็รอครั้งต่อไปก็ยังมีโอกาสล้างตามีโอกาสเจอกันอีกได้นะครับวิถีทางของ มวยไทยเราหมดยกสุดท้ายนะครับ การแสดงน้ำใจแสดงสปิริตที่ดีครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของการต่อสู้นะครับชนะก็ชนะครับแพ้ต้องยอมรับนะครับคือแพ้แล้วต้องยอมรับว่าแพ้นะครับไม่ใช่แพ้แล้วจะตาตาแบงไปเรื่อยๆเอ้ยยังไม่แพ้ยังรอโอกาสชนะอยู่นะครับ
อ่ะรวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านของขาวพองนะครับ ขาวพองศักดิ์พิญโยหรือว่าเล็กนครศรีนะครับนักชกในสังกัดของพี่วุฒิชิปปิ้งครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปก็ต้องบอกว่าแบบหวาดเสียวแล้วครับขาลอยท้ายๆแต่ก็หวาดเสียวครับอ่ะพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามคู่ต่อไปครับ วี ไอ พี กับทางด้านของยอดสิงห์ดำครับ